นี่ค่ะ if นะคะ if จะเป็น subject บวก verb ช่องที่หนึ่งเสมอนะคะ subject บวก will บวก verb หนึ่ง future เนี่ย ก็คือมันจะตามหน้าอยู่หลังนะ ให้เราอะดูที่ if ไว้ก่อนเสมอนะคะ เรื่องนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเรียนรู้แบบ if clause เนาะ อืม เราจะดู if ถ้าสมมติว่า if อยู่ตรงกลาง ข้างหลังแน่นอนมันจะเป็น subject บวก verb ช่องที่หนึ่งนะคะ โอเค subject บวก verb หนึ่งนะ แล้วข้างหน้ามันจะเป็น subject บวก will บวก verb หนึ่ง เวลาหนูทำแบบฝึกหัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้หนูนะคะ อะไรเอ่ย ให้หนู mark mark เอ่อ mark if ไว้ตลอดเลย และหนูก็แบบ ข้างหลังของมันจะเป็น subject บวก verb ช่องที่หนึ่งเสมอ ให้หนู mark if ไว้นะคะ อย่างเช่นอะไร อย่างเช่นข้อนี้ อ่ะ ดูนะ if you let me go if you let me go นะคะ ถ้าคุณปล่อยฉันไป if เห็นไหมหนูเห็น if ปะ you เป็นอะไร sub อะไรลูก sub อะไร sub อะไรเด็กๆ subject ใช่ไหมคะ let me go ก็คือปล่อยฉันไป verb หนึ่งแบบนี้ I won't ก็คือมาจากคำว่า I will not นั่นเอง I will not do it again อ่ะ เดี๋ยวครูจะให้ตัวอย่างหนึ่งตัวอย่างคือ if he comes I will go แบบนี้ ถ้าเขามาฉันจะไป อ่ะ พอเก็ตขึ้นหรือยัง ถ้าเขามาฉันจะไปก็คือ if he comes I will go if he comes I will go ถ้าเขามาฉันจะไป เห็นไหมมันจะเป็นประโยคเงื่อนไขว่า ถ้าเขามา ฉันจะยินดีไปทันที แบบนี้นะคะ ถ้าฉันอ้วน ฉันจะลดน้ำหนัก ถ้าฉันผอม ฉันจะใส่ชุดนี้ได้ แบบนี้ค่ะ มันจะเป็นประโยคที่เงื่อนไขที่บอกถึงความจริง หนูเข้าใจไหม พอเข้าใจเนาะ อ่ะ อีกอันหนึ่ง อีกตัวอย่างคือ I will put a thing away when I have time อันนี้ไม่มี if นะ แต่ว่าทำหน้าที่คล้ายๆกัน when แปลว่าเมื่อเนาะ I will put the thing away ฉันจะเก็บของทั้งหมดเมื่อฉันมีเวลา อ่า แบบนี้เป็นต้น ง่ายไหม ง่ายนะคะ เวลาทำแบบฝึกหัดอะค่ะ ให้หนูวง if ไว้ก่อน วง if วง if วง when วง as soon as possible อะไรเงี้ย ไว้ก่อนนะคะ as soon as ไว้ เพราะว่าเราจะได้รู้ว่าข้างอันไหนจะเป็น subject บวก verb ช่องที่หนึ่งนะอ่ะอย่างเช่น grammar นี้ค่ะ when if นะ when if when if before แล้วก็ until ค่ะ พวกนี้นะคะ จะเป็นก้อนเดียวกันที่จะตามบวกด้วย subject บวก verb หนึ่งเสมอ นะ โอเค อ่ะ อย่างเช่นอะไร ก็จะได้ when if before after as soon as นี้ใช่ไหม ให้หนูวง when ไว้ ให้หนูวง when ไว้ วง if ไว้ แล้วข้างหลัง when it หรือ if เนี่ย ตรงนี้มันจะเป็น subject บวก verb ช่องที่หนึ่งเห็นไหม subject บวก verb หนึ่งปุ๊บ แต่ตรงเนี้ยพอมันนอกเหนือจากนี้แล้ว มันจะกลายเป็น subject บวก will บวก verb หนึ่งไปเลย โดยอัตโนมัตินะคะ อ่ะ ยังไง ไปดู อ่ะ เดี๋ยวเราทำแบบฝึกหัดด้วยกันนะ พอทำแบบฝึกหัดด้วยกันเสร็จปุ๊บเนี่ย เดี๋ยวครูจะอธิบายเพิ่มให้นะคะ I will pay you back ฉันจะจ่ายเงินคุณกลับไป Will you be happy คุณมีคุณจะมีความสุขไหม I won't tell anyone ฉันจะไม่บอกใคร I I wait here ฉันจะรออยู่ตรงนี้ We will do the job ฉันจะทำงาน I'll talk to you ฉันจะคุยกับคุณ As soon as we can เราจะทำให้ If you tell me ถ้าคุณบอกฉัน When I have more time ถ้าฉันมีเวลามากพอ Until you come back จนกระทั่งคุณกลับมา When I get my paycheck เมื่อคุณให้ paycheck กับฉัน If I say yes ถ้าฉันตอบตกลง ข้อหนึ่งค่ะ play เห็นคำว่า play ไหมปึ๊บแน่นอนตอบอะไรเอ่ย ตอบ E ค่ะ เห็นไหมง่ายไหม ต่อค่ะ Will you be happy? Will you be happy? หนูก็จะได้ F นี้นะคะ I won't tell anyone ฉันจะไม่บอกใคร ก็แน่นอนมันก็ต้องอยู่ B ถูกไหม I will wait here ฉันจะรออยู่ตรงนี้ แน่นอน ตอบอะไร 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 ตอบ until you come back ค่ะ We will do the job ก็จะเป็น as soon as we can. I will talk to you when I have more time นะคะ อ่ะต่อค่ะ อันนี้นะคะให้หนูเนี่ยวงกลม if if ตรงนี้ไว้ when when after if แล้วก็ before ดีนะคะ พออย่างนี้ปุ๊บอะค่ะ หนูเห็น if ใช่ไหมคะ ตรงนี้เป็น subject ตรงนี้แน่นอนจะเป็น verb ช่องที่ หนึ่ง ดังนั้นข้อนี้ตอบ rains พอเป็น subject บวก verb ช่องที่ หนึ่ง เสร็จแล้วปุ๊บอะนอกนั้นมันจะเป็น subject บวก will บวก verb ช่องที่ หนึ่ง หนูก็จะได้แบบนี้ What have if the rains tomorrow we won't have the picnic ถ้ามีฝนวันพรุ่งนี้เราก็จะไม่มีปิกนิกนะ อ่า แบบนี้ ง่ายไหม ง่ายเนาะ อ่ะต่อค่ะ ข้อนี้ when อยู่ข้างหลังตรงนี้ ตรงนี้จะต้องเป็น subject ใช่ไหม he เป็น subject ตรงนี้จะต้องเป็น verb หนึ่ง จะเป็น goes away อ่า แบบนี้ โอเค When you see you won't recognize คุณจะไม่เห็นเธอนะคะ Noah Will go to the gym after he finishes ต้องมี es ด้วยนะคะ เพราะว่า he เป็นเอกพจน์เนาะ verb หนึ่ง finishes มันลงท้ายด้วย sh มันก็เลยกลายเป็น ch นะ You'll be surprised if my sister passes นะคะ Before leave I leave I will turn off the light นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ มันก็จะมีแค่นี้เนาะครูก็บอกแค่นี้ มีงานแค่นี้อ่ะเดี๋ยวเราไปดูงานกันว่างานก็จะคือข้อ C กับข้อ D นะคะ ให้หนูไปเติม if หรือ when แล้วก็ข้อ D ให้หนูเติม after before as as and until นะคะ after ก็แปลว่าหลังเนาะ before แปลว่าก่อน as soon as เท่าที่จะทำได้ until จนกระทั่ง โอเคสำหรับวันนี้นะ พอแค่นี้ก่อนนะลูก